เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการตัดตัวเลือกเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้กันก่อนเลย เมื่อมันมีกระแสข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวราฟาเอล เกเรโรดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายและมิดฟิลด์ ก่อนหน้านี้ทีมของเราก็เคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขามาแล้วถึง2ครั้ง2คราในอดีตที่ผ่านมาโดยหนแรกย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2016 สมัยที่เขายังลงเล่นอยู่กับทางลอลียองและอีกครั้งในปี 2019 ตอนเขาย้ายมาอยู่กับทางดอร์ทมุนด์แล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้งหมด อย่างไรก็ตามในตอนนี้เกเรโร่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดทำให้เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมของเราเป็นคำรบที่ 3 อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันแล้วว่านักเตะจะเลือกย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกแบบไร้ค่าตัว บาเยิร์นมิวนิกเตรียมเซ็นสัญญากับราฟาเอล เกเรโรแบบไร้ค่าตัว Here we go โรมาโนทวีตข้อความยืนยันผ่านหน้าทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา ข้อตกลงปากเปล่าสามารถคุยกันได้หมดแล้วโดยเขาจะเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 3 ปีไปจนกระทั่งเดือนมิถุนายนในปี 2026 เงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะตกลงกันได้เรียบร้อยการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของโรมาโน่ก็ทำให้เราสามารถตัดตัวเลือกออกไปได้อีกหนึ่งคนแล้วว่าจะไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไหนๆก็พูดถึงการตัดตัวเลือกนักเตะเป้าหมายของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้เราก็มาดูอีกคนหนึ่งที่ไม่น่าจะได้ย้ายมาร่วมทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางออเรลิย็อง ชูอาเมนี่มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังเขาเองก็เป็นเป้าหมายลำดับแรกของเยอร์เกน คล็อปย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ในตอนนั้นเขายังลงเล่นให้กับทาง RS โมนาโกและคล็อปก็ลงทุนโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเขาด้วยตัวเองหลายต่อหลายครั้งแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด ในช่วงแรกเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่ซานดิเอโกเบนาบิวแต่ผลงานของเจ้าตัวก็เริ่มตกลงไปตามลำดับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแล้วก็มักจะถูก drop อยู่เสมอในเกมใหญ่ นั่นทำให้เจ้าตัวรู้สึกไม่มีความสุขกับสถานการณ์ของเขากับสโมสรจนเกิดกระแสข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะอ้าแขนรับเขามาใช้งานต่อเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติแผงกองกลางของทีม ตามการรายงานข่าวจากทาง Defensa Central สื่อจากแดนกระทิงดุก็ได้ระบุว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้ยื่นข้อเสนอที่ 60 ล้านยูโรไปขอซื้อตัวนักเตะแต่ถูกทางเรอัลมาดริดตอบปฏิเสธกลับมาแบบทันควัน เมื่อพวกเขายังหวังจะให้โอกาสดาวเตะวัย 23 ปีได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลใหม่อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังคงมีสัญญาระยะยาวผูกมัดไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี 2028 นั่นทำให้เรอัลมาดริดยังไม่มีความคิดจะปล่อยตัวเขาออกมาในตอนนี้และไม่ว่ารายงานข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่แต่เราก็สามารถตัดตัวเลือกออกไปได้อีกหนึ่งคนแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของทางคลีวีน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ2ของเรากันบ้างหลังจากเจ้าตัวตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่อง เขาต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอแต่จากการที่มีอาริสันเบเกอร์ขวางทางอยู่ก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้หากยังคงอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไป แม้กระนั้นเยอร์เกน คล็อปก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าไม่มีแผนการจะปล่อยตัวนักเตะเว้นเสียแต่ว่าจะได้ข้อเสนอที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ซึ่งสื่อก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ 25 ล้านปอนด์ขึ้นไป ล่าสุดคีธ เทรซี่อดีตปีกทีมชาติไอร์แลนด์ก็ออกมาแนะนำผู้รักษาประตูรุ่นน้องร่วมชาติเลยว่าให้ย้ายไปอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดและมั่นใจว่าเขาจะเฉิดฉายได้แน่ภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างโทมัสแฟรงค์ มันมีอยู่หลายตัวเลือกเลยนะสำหรับคีวิน เคเลเฮอร์เทรซี่กล่าว ผมคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นตัวเลือกที่เหมือนกับเป็นคู่สร้างคู่สมที่สวรรค์สร้างมาให้กับตัวเขาเลย ผมคิดว่าภายใต้การทำทีมของโทมัสแฟรงค์เขาจะไปได้ไกลแน่ ที่นั่นมีวัฒนธรรมที่ไม่มีใครคอยแทงข้างหลังใครเมื่อพวกเขาสร้างความผิดพลาดผมคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับที่นั่น ด้วยเหตุนี้ทำให้ผมมั่นใจเลยว่าเคเรเฮอร์จะประสบความสำเร็จได้แน่กับสภาพแวดล้อมแบบนั้นหากผมเป็นตัวเขาผมจะตัดสินใจเลือกทางเดินนี้แต่ทั้งหลายทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขานะ ทั้งนี้แม้เทรซี่จะแนะนำเอาไว้อย่างนั้นแต่หากเรามาดูข้อเท็จจริงจากการที่ทางเบรนท์ฟอร์ดก็เพิ่งซื้อตัวทางมาร์คเฟรกเคนมาจากทางไฟรบวกได้สนนราคาถึง 11 ล้านปอนด์ก็ทำให้พวกเขาไม่น่าจะมีการจัดซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีก ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลาง เมื่อทาง Rusing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะได้ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าลิเวอร์พูลกำลังพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวไทเลอร์ อดัมส์มาจากทางลีดส์ยูไนเต็ด ดาวเตะวัย 24 ปีเพิ่งย้ายจากอาร์เบ ไรป์ซิกมาอยู่กับลีดส์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วได้สนนราคา 20 ล้านปอนด์และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในแผงกองกลางของพวกเขา แม้ว่าสุดท้ายแล้วไม่อาจจะช่วยให้ทางยูงทองรอดพ้นจากการตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพอย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องขายสตาร์ดังบางรายออกจากทีมไปเพื่อพยุงสถานะทางการเงินของสโมสร และนั่นก็ทำให้ทางอดัมส์อยู่ในข่ายของนักเตะที่น่าจะทำเงินให้กับทีมได้มากที่สุดประกอบกับตัวของเขาเองก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำซึ่งรวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย ด้าน 90 Minutes อีกสื่อชื่อดังก็ได้รายงานข่าวออกมาในทิศทางเดียวกันพร้อมลงรายละเอียดไปอีกด้วยว่านี่คือนักเตะที่ทางเยอร์เก้นคล็อปชื่นชอบเป็นการส่วนตัว นั่นคือเหตุผลเบื้องหลังที่ลิเวอร์พูลมีการหารือกันเป็นการภายในถึงโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขาแต่ยังคงต้องนำมาประเมินร่วมกับเป้าหมายรายอื่นๆว่าใครคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทีม อย่างไรก็ตามเมื่อเรามาดูสถิติการเล่นของอดัมส์ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ทำผลงานได้ดีเป็นลำดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสถิติของการเข้าสกัดบอลซึ่งเขาทำได้สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของลีกจะเป็นรองก็เพียงเจ้าปารินยามอยเซสไซเซโดและอดิซากูเอเย่เท่านั้นทำให้เขาถือเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจในการเข้ามาแบ่งเบาภาระของทางฟาบินโย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูรายงานข่าวที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานเมื่อลิเวอร์พูลได้ฤกษ์เปิดตัวอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เป็นนักเตะใหม่ของเราอย่างเป็นทางการ เว็บไซต์ของสโมสรเพิ่งยืนยันการคว้าตัวดาวเตะวัย 24 ปีมาจากไบรตันด้วยสนนราคาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขา ขณะเดียวกันแม็กอลิสเตอร์จะได้รับสวมเสื้อหมายเลข 10 อย่างที่ผมรายงานข่าวล่วงหน้ากันไปแล้วตามคาด ซึ่งเป็นเบอร์เสื้อเก่าของอดีตตำนานนักเตะของทีมเราหลายคน ไม่ว่าจะเป็นจอห์น บาร์นส์ หลุยส์ กาเซีย ซาดิโอ มาเน่ และฟิลิปเป้ คูตินโย ซึ่งก็ผ่านการสวมเสื้อหมายเลขนี้ลงเล่นให้กับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มาแล้วด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น หลังการย้ายทีมดังกล่าวเสร็จสิ้นลง แม็กอลิสเตอร์ก็ได้มาให้สัมภาษณ์แรกกับเว็บไซต์ของทีมเราดังต่อไปนี้ มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมากๆเลยนะ มันเหมือนกับความฝันที่กลายมาเป็นความจริง แม็กอลิสเตอร์กล่าว มันสุดยอดมากที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ และผมก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นกับทีม ผมอยากมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกของการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่น ดังนั้นมันยอดเยี่ยมมากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นลงได้ ผมตั้งตารอที่จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของผม ต้องยอมรับเลยว่าปีนี้มันเป็นปีที่สุดยอดมากสำหรับผม ผมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินามาได้ ผมประสบความสำเร็จร่วมกับไบรตัน แต่ในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องหันมาคิดถึงลิเวอร์พูลและพยายามเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิม รวมถึงการเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันด้วย นับตั้งแต่จบศึกฟุตบอลโลกเป็นต้นมา ผมบอกกับตัวเองมาเสมอว่าผมต้องการจะคว้าแชมป์ให้ได้มากขึ้น และผมก็คิดว่าสโมสรแห่งนี้จะช่วยผมในเรื่องนั้นได้ นั่นคือเป้าหมายของผม เมื่อคุณย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่ คุณก็ต้องคว้าแชมป์ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ